สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีจ้านะครับสวัสดีจ้า ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับนะครับกดไลค์แชร์เนาะ ภาพชัดไหมนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ เมื่อวานเมื่อวานเป็นไงบ้างนะครับเมื่อวานหลายๆคนก็คงจะได้โชคอยู่เนาะนะครับเมื่อวานหลายๆคนก็คงได้โชคเนาะสามแปดแปดสามนะครับมาลาวจริงๆนะครับสามแปดแปดสาม คือต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับใครที่ตามอาจารย์ต้นเมื่อวานนะครับได้โชคสามแปดนะนะครับเออนะครับก็ดีใจด้วยเนาะนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มนี้จะรู้เลยนะครับแล้วก็บอกก่อนว่าเมื่อวานเราออกแปดสามใช่ไหม นะครับก็ดีใจด้วยเนาะนะครับขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนที่นะครับได้โชคกับอาจารย์เมื่อวานนะ นะครับส่วนใครที่เข้ามาใหม่บ้างใครเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ใครเข้ามาใหม่บ้างนะ ใครเข้ามาใหม่บ้างนะครับฝากกดไลค์แชร์ก่อนเนาะ กดไลค์กดแชร์จ้านะครับ สวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์จ้า ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นเนาะนะครับแต่ว่าใครที่ที่ติดตามอาจารย์อยู่เนาะนะครับกดไลค์แชร์ก่อนจ้า สวัสดีจ้านะครับคุณรัตดานะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างนะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างเดี๋ยววันนี้จะจัดโปรให้เลยใครอยากได้สมุนไพรใครอยากได้กระเป๋าใครอยากได้อะไรเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยนะครับส่วนใครที่เข้ากลุ่มนะคือต้องบอกก่อนนะครับว่า เออ นะครับผมให้ดูเลยนะครับ นะครับใครที่จะเข้ากลุ่ม ซี ขึ้นมาหกห้าศูนย์นะนะครับสั่งสินค้าแล้วเข้ากลุ่มเลยนะครับอันนี้ให้นะครับอยู่ในกลุ่มนะครับก็คือตลอดชีพเลยนะครับซีขึ้นมาครับหกห้าศูนย์เลยนะครับอันนี้นะครับแนวทางรัฐบาลเดี๋ยวผมจะนะครับบอกในกลุ่มเนาะนะครับนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ อ่าผมให้ดูก่อนเลย ใครเข้ามาแล้วนะ สวัสดีจ้าคนไหนก็แชร์ก่อนจ้าเมื่อคืนใครฝันดีบ้างนะครับเมื่อคืนใครฝันดีบ้างอันนี้ขอคุยก่อนเนาะนะครับหลายๆท่านที่ที่ติดตามอาจารย์ต้นอยู่เนาะนะครับก็ติดตามที่เพจนี้อันนี้เพจจริงนะครับนะครับเพจอาจารย์ต้นสาริกาดำเนาะนะครับฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้วค่ะฝันดีเนาะนะครับแล้วก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆท่านที่ ที่ เข้ามาแล้วเนาะนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะ กดแชร์ก่อนจ้า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนะครับก็นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ติดตามสวัสดีจ้าอาจารย์ต้นอยากเข้ากลุ่มนะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
คุณทองลีนนะครับตีขึ้นมาเลยเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะจัดโปรให้นะครับเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเลย คนแก่เอาเงินมาให้ห้าร้อยแล้วเขาก็ขอคืนนะครับปังปุริเยจ้า ใครเข้ามาใหม่ครับใครเข้ามาใหม่ฝันว่าปวดขาคาผมพยายามอ่านทีละคนนะครับผมพยายามอ่านทีละคนภาพชัดไหมอาจารย์ได้รับของแล้วนะครับเมื่อวานเป็นไงบ้างนะครับขอแสดงความดีใจคุณชมพู่นะครับสวัสดีครับนะครับคุณชมพู่สวัสดีครับ นะครับก็นะครับขอบคุณมากทุกทุกท่านที่เข้ามาดูเนาะนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับอย่าได้ยันติดโทรศัพท์ค่ะคุณคุณพี่อะไรนะคุณพี่อะไรนะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่บ้างนะครับรออาจารย์ไลฟ์อยู่จ้าขอบคุณมากครับนะครับวันนี้เราคุยกันเนาะวันนี้จะจัดโปรให้นะครับใครอยากได้เสื้อนะครับวันนี้ใครอยากได้เสื้อนะครับนะครับเดี๋ยวผมให้ ใครเข้ามาบ้างครับใครเข้ามาแล้วเนาะนะครับฝากกดไลค์แชร์ก่อนเนาะ นะครับผมต้องขออนุญาตนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางคือต้องบอกก่อนนะครับว่าไปซื้อฉลากกินแบ่งไว้นะครับนะครับไปซื้อฉลากกินแบ่งไว้นะนะครับนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ให้ดูก่อนสวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะ อยู่ในกลุ่มค่ะปังไหมสวัสดีครับพี่ทองทิพย์สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีจ้านะครับสวัสดีครับสวัสดีห้าร้อยคนดูเนาะนะครับโอเคเนาะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะนะครับ ผมชอบแปดสามสามแปดครับนะครับอยู่ในคุ้มค่านะครับนะครับ อ่ะ นะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับนะครับหกแปดหนึ่งทะเบียนรถอาจารย์นะนะครับหกแปดหนึ่งทะเบียนรถอาจารย์นะครับมานะครับขอให้โชคดีครับใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่รู้หรอกผมต้องบอกก่อนครับว่าปังไม่ปังนะครับ เออนะครับปังไม่ปังนะครับ โอเควันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะครับนะครับบ๊ายบายจ้า